สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความรักมาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคน แล้วก็เป็นคลิปที่ใช้ไมค์ตัวใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนว่าเสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เสียงมันจะแบบ กังวานสดใสขึ้นไหมนะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์ด้านล่างให้ฟังหน่อยนะคะ เป็นอย่างไร เพราะว่ามีบางท่านที่บ่นว่าเสียงเบานะคะ ก็ซื้อไมค์ตัวใหม่แล้วค่ะทุกคนนะ มาดูคลิปนี้วินาทีนี้ความรักที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สัญญาณของคลิปวิดีโอนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวมาดูไพ่สำหรับนี้ก่อนนะคะ มัน มันเหมือนกับว่า ขอข้อความความรักที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะ กับทุกๆคน ขอข้อความแห่งความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ข้อความแห่งความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น สัญญาณในคลิปนี้ คืออะไร King of Air Four of Water ลมและน้ำนะคะ ขอข้อความจากความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข้อความจากความรัก Justice เกิดขึ้น อืม ขอข้อความจากความรักที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณ ในอนาคตอันใกล้นี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้น มีใครต้องการสื่อสารกับคุณ Nine of Fire มีใครต้องการคุยกับคุณ มีใครต้องการสื่อสารกับคุณ มีใครต้องการเจรจาส่งข้อความการพูดคุย มีอะไรบางอย่างที่เป็นนอยๆไม่ได้ดั่งใจอยู่ตรงนี้นะคะ ผลลัพธ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ผลลัพธ์บางอย่างกำลังจะจะเหมือนปรากฏบางสิ่งในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเหมือนบางท่านอาจจะรอคำตอบจากใครบางคน บางท่านกำลังจะรอความชัดเจนกับอะไรบางอย่างนะคะ เชื่อใน intuition ของคุณค่ะ เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึก มันมีบางสิ่งที่กำลังสื่อในเรื่องของความ ความจริงที่กำลังจะปรากฏ ไม่ว่าตอนนี้มันกำลังจะเกิดสถานการณ์เหตุการณ์อะไรอยู่ก็ตาม แต่ว่ามันเหมือนบางอย่างกำลังพาคุณไปสู่จุดตัดสินใจ รู้สึกแบบนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น คุณถูกปกป้องด้วยนางฟ้า คุณไม่ต้องกลัวสิ่งใด ขอให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ คุณมี คุณมีบางอย่างที่มันเหมือนกับจะก้าวไปถึงจุดของการตัดสินใจ การได้รับรู้ความจริง การได้คุย ได้เคลียร์ ได้เจรจา หรือว่าการเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่ว่าคุณถูกปกป้องจากนางฟ้า คุณ คุณมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่นะคะ ขอข้อความจากความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Temperance ข้อความจากความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Queen of Water สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ Nine of Water ค่ะ นั่นถึงรู้สึกถึงความ ความ ความรู้สึกที่เยอะมากนะคะ ตอนนี้มันคือรับรู้ถึงพลังงานความรู้สึก และก็ความอารมณ์ มันเหมือนมีอารมณ์ มีความอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจ มีอารมณ์ของความคิดถึง มีอารมณ์ของความน้อยใจ ความเหงา ลึกๆ ความเศร้าบางอย่าง หรือว่าการเหมือนมองหาบางอย่าง คือมอง คือดู คืออยากจะทำอะไรแบบนี้ คือมันเหมือนกับมีพลังงานของน้ำที่เป็นคลื่น คลื่นของความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่า คุณกำลังที่จะได้เหมือนได้ ได้สื่อสารหรือมีใคร คุณอาจจะรู้สึกถึงพลังงานของใครบางคนที่รู้สึกว่าอยากคุยกับคุณ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงการเหมือนใครบางคนส่องคุณดูรูปคุณคิดถึงคุณ หรือพลังงานอึดอัดภายในใจบางอย่าง ความโมโห ความอารมณ์ฉุนเฉียวบางอย่างที่อยู่ภายในของคุณ มันเหมือนเป็น soul connection บางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนการเท การเทความรู้สึกหรือว่าการ balance ความรู้สึกถ่ายเทมาหาคุณนะคะ หรือใครหรือคุณฝันหรือว่าคุณรับรู้พลังงานอะไรบางอย่างจากใครหรือว่า Soul Connection แน่นอนเลยเพราะเมื่อสักครู่ไพ่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานแห่งลมน้ำไฟ และดิน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยค่ะสิ่งที่ไพ่ต้องการเคลียร์ สถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว weddings นี่คือสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อืมสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะในสิ่งที่ไพ่ต้องการจะเคลียร์อยากจะบอก จากข้อความของความรักที่เกิดขึ้นว้าว Sword and Rose การ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น Love Call Clarity and Truth Truth นะคะแล้วก็ Love Call Message of you Thinking of you แล้วก็ Union and Marriage Soul Connection อย่างที่พูดไป Everlasting Love อย่างที่บอกว่าเหมือนอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดความจริงของการปรากฏการณ์ของการเคลียร์การคุยความชัดเจน ความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เจอพลังงานอย่างที่บอกว่าบางท่านอาจจะมีถึงจุดที่ตัดสินใจที่จะ ที่จะ เปิดทางและเปิดใจให้ได้พบรักอะไรแบบนี้หรือว่าบางท่านถึงจุดของการคุยการเจรจาเพื่อเพื่อที่จะหา หาข้อสรุปของความสัมพันธ์นะคะเหมือนความจริงกำลังจะปรากฏแหละนะคะแล้วก็ abundance เกิดขึ้นด้วย แล้วก็บางท่านใครบางคนคิดถึงคุณอย่างที่บอกว่ามันมีความรู้สึกของ ของการแบบ ความคิดถึงอารมณ์อะค่ะมันเป็นของอารมณ์ ความเพ้อฝันความฝันความรู้สึกรับรู้ของพลังงานอีกฝ่ายได้อะไรแบบนี้เลยนะคะ ว้าว ใครบางคนคิดถึงคุณเหมือนคุณรู้สึกได้ด้วยว่าใครคิดถึงคุณคุณอาจจะรู้ด้วยว่าใคร กับบางท่านที่แบบคุณอาจจะเจอใครบางคนแล้วนะคะเป็นพลังงานที่แตกต่าง ความรักเรียกหานั่นคือถ้าคุณโสดคุณได้มาชมคลิปนี้แสดงว่า พลังงานของคุณกำลังได้พบเจอกับความรักที่เป็นคู่ของคำว่า soul connection รักที่ไม่มีเงื่อนไขรักนิรันดร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นความรักนิรันดร์ที่ที่ความรักเรียกหาและดึงหาคุณนะคะ ขอสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกสิ่งที่ไพ่ต้องการจะเคลียร์สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกในเร็วๆนี้ over in your head อือฮึ Old School ใครบางคนที่เป็นพลังงานที่คุณคิดอยู่ในความคิดของคุณ คือบางท่านนะมีใครบางคนอยู่ในความคิดนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรเก่าๆบางอย่างอะค่ะ ที่กำลังเหมือนจะได้กลับมา กลับมาเจอกัน กลับมาได้ประสานความสัมพันธ์ เป็นความรักแบบรักนิรันดร์แต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ Wedding rings แหวนแต่งงานที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ ขอสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว Flirting want to date ใครบางคนต้องการเดทกับคุณ ความโรแมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ใครบางคนอยากเจอคุณมากเลย เนื้อคู่ของคุณ ขอสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณสวยอะ คุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ Time to heal needing time รอเวลาอยู่ บางอย่างกำลังทำงานทุกคน คือบางอย่างกำลังทำงานที่จะได้ได้เจอ ได้เจอได้พบได้พูดคุย อืม ว้าว ทุกคน engagement ring แหวนแต่งงาน higher commitment partnership and union ตอกย้ำอีกครั้ง Twin Flames สวยงามมาก Love is coming surprise คุณถูกรัก คุณถูกใครบางคนรักคุณ คุณถูกใครบางคนกำลังเข้ามาเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ ที่พิเศษมากนะคะ พิเศษมากๆแหละ มัน มัน มันรับรู้ถึงพลังงานความอบอุ่น พลังงานของความผูกพันอะ เหมือนกับว่าอยากเจอมาก คิดถึงมาก รักมาก ผูกพันมากนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นความรักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าได้ไปต่อถึงการแต่งงานรักนิรันดร์ที่กำลังเกิดขึ้น แต่บางท่านนะคะ คือบางท่านได้เจอแล้วกำลังสานความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของบางอย่างในเรื่องของการขยับสถานะ หรือว่าการหาความจริงของความรู้สึกบางสิ่งอยู่ด้วยนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นขอเคลียร์ชัดๆ ขอพลังงานตัวตนของเขาคนนั้นที่ต้องการแต่งงานกับคุณ มั่นหมายกับคุณ อยากส่งข้อความหาคุณ อยากมาหาคุณ อยากติดต่อคุณ เขาคนนั้นคือใคร ขอตัวตนของเขาคนนั้น ใช่คนที่อยู่ในความคิดของคุณไหม Two of Cups ใช่คนที่มีเสน่ห์ไหม คนนั้นหรือเปล่า King of Wands ใช่จริงๆด้วยนะคะ คุณได้กำลังได้เจอกับใครที่มีเสน่ห์นะ คุณกำลังได้เจอกับใครที่เป็นพลังงานแห่งผู้นำ เขาคนนั้นคือใคร ขอพลังงานเขาคนนั้น ตัวตนของเขาคือใคร Two of Pentacles การกลับมา Two of Cups การกลับมานะคะ Reconciliation กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง เขาคนนั้นเป็นพลังงานแห่งความต่างจากคุณ อยู่ไกลความต่างไม่ว่าจะเป็นสีผิวที่แตกต่างกันนะคะ ความต่างกันที่หลายอย่าง เขาเป็น King of Wands ที่เกิดขึ้นคือพลังแห่งแห่งความเป็นผู้นำนะคะ คนคนนี้เป็นผู้นำมีไฟ มีพลัง ดูมีเอกลักษณ์ มี ดูมีเอกลักษณ์ในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจสูง เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความอีโก้ และเป็นคนที่ดูมีบุคลิกภาพที่ดี มีวิสัยทัศน์ไกล มองการไกล เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นคนสมัยใหม่นะ ดูมีมีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ดี ดูมีสง่าราศีนะคะ คือดูรู้ พอดูพอเห็นรู้สึกว่าโดดเด่นไม่เหมือนใคร เซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ ดูเท่นะ ถ้าเป็นหนุ่มผู้ชายก็ดูดูเท่นะคะ ดูเท่คมเข้มหรืออะไรแบบนี้ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ แต่ว่ายังดูหล่ออยู่อ่อนกว่าวัยสมวัย อะไรแบบนี้ หรือเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณนะคะ ไม่ หรือว่าเด็กกว่า แต่ว่ามีความเป็นไฟแห่งความเป็นผู้นำ มีความเก่ง มีความอีโก้ เชื่อมั่นในตัวเอง จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ฉลาด เฉลียวนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น พลังงานหยินหยาง พลังงานหยินหยางระหว่างคุณและเขา คือคุณจะได้เจอกับเขาอะบางท่านยังไม่เจอ เหมือนกับว่าบางอย่างที่กำลังได้เจอคุณอาจจะรู้สึกว่าเจอแล้วรู้สึกโดนใจ รู้สึกว่าใช่แบบนี้นะคะ หรือคนนี้ดูมี energy ถ้า energy ภายในมีความเป็นเด็กนะคะ ชอบแบบ คือเขามีความรู้มีความสามารถ อาจจะจบสูง เรียนสูง มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงนะคะ หน้าที่การงานดี หรือว่าเป็นระดับผู้นำขึ้นไป หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ดูดุ ดูจริงจัง มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ชอบอิสระ หรือว่ามีอิสรภาพ แต่งตัวทันสมัยนะ แต่งตัวดูดี อาจจะมาทางแบบมีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ โดดเด่นสม สมตัวตนของเขาอะนะคะ แฟชั่น เสียงเพลง เสียงดนตรีนะคะ มีหน้าหน้าที่การงานทางสังคม หรือเป็นคนที่ทำงานหนัก หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเยอะ เชื่อว่าคุณรู้ว่าเขาคนนั้นคือใครบางท่านในที่นี้ ทีนี้มาดูไพ่ไพ่อนาคตความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอันใกล้นี้ ขออนาคตความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว ทุกคนให้ทายคืออะไร Proposal a romance a romantic or business ค่ะ Opportunity คุณกำลังได้เจอคู่ชีวิตของคุณ คุณกำลังได้เจอความรักความโรแมนติกทุกคนแหวนเกิดขึ้นนะ คือแหวนเกิดขึ้นนะคะ คลิปนี้เกิดขึ้น คุณหนีไม่พ้นนะคะ ใครบางคนจะหวนกลับมาหาคุณ commitment แต่งงาน สร้างความสัมพันธ์ เป็นคนรักคู่รักเปิดใจที่จะคุย แต่บางหลาย ๆ ท่านก็เจอรักครั้งใหม่นะ เป็นความรักความผูกพันของใครบางคนที่ที่คุณและเขาถามหาของกันและกัน สวยงามมาก ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ขออีกสักสองใบ อนาคตความรักอันใกล้ที่กำลังจะเกิดขึ้น มั่นหมาย มั่นหมายนะคะ เดทแรก Fire หมายเลขสิบ จริงๆอ่ะ เห็นแล้วล่ะ Fire เห็นละตั้งแต่อยู่ใต้ไพ่ แต่ไม่ได้ออกมาสุดท้ายแล้ว Let's go of emotional ให้ปล่อยอะไรที่มันเป็นเหมือนไฟค่ะ เป็นไฟเป็นพลังปล่อยไป ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ โฟกัสปัจจุบันนะ เป็นตัวของตัวเอง กว่าที่คุณจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ที่ที่เป็นคู่รักเป็นคนรัก คุณจะต้องเจอความร้อนแรง ความเกรี้ยวกราด ความใจร้อนบางอย่างเกิดขึ้น คุณกำลังถูกกระตุ้นกับพลังงานความรักของใครบางคนที่กำลังมาหาคุณ หมายเลขสิบ ขอพลังงานความรักอันใกล้ที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก หมายเลขเก้า Eagle นะคะ จงให้คุณนะคะ ให้ตัวตนของคุณ ให้จิตวิญญาณของคุณ เป็นไปตามพรหมลิขิตเหมือนเหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ จงมั่นใจในตัวเองนะคะ เหมือนนกตัวนี้มั่นใจในตัวเอง มั่นใจว่าฉันจะบินไป ล่องลอยไป สู่พลังงานของความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ฉันฉันเชื่อในพรหมลิขิต ฉันไปด้วยสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นไฟที่เกิดขึ้นน่ะคือพลังแห่งแรงกระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเปิดทางและเปิดใจที่จะได้พบเจอความรักนะคะ และหมายเลขเก้าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เมื่อกี้มันเป็นหมายเลขสิบนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่หวนกลับมานั่นเอง เชื่อใน intuition ของคุณที่คุณจะได้สัมผัส คุณจะได้เจอความรักนิรันดร์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าล่องลอย กล้า โดดเด่น มี passion มีพลัง แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคู่ชีวิตเป็นรักนิรันดร์ของกันและกันจริงๆ เป็นรักนิรันดร์ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกโรแมนติกนะคะ เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนความยินหยางบางอย่างในตัวตนของคุณ สวยงามมาก เหมือนบางอย่างกำลังนับถอยหลังนะคะ จงเข้มแข็ง จง หนักแน่นแข็งแกร่งกับตัวคุณเองนะคะ แล้วให้จิตวิญญาณความรู้สึกของคุณความเป็นตัวตนของคุณ ไปตามพรหมลิขิตที่กำลังจะเกิดขึ้นของความรัก สวยงามมากๆ แต่ไม่รู้ว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรอีกอะทุกคน จริงๆนะคะ ในตอนนี้ มันเหมือนกับว่ามันมันมันเป็นอะไรที่หยุดไม่ได้อะมันเป็นพลังงานที่แบบ หยุดไม่ได้ ฉันหยุดไม่ได้ ฉัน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 ต้องการเธอ ฉัน เรียกร้อง ฉันดึงดูด ฉันจะต้องทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ฉันฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมแพ้ มันคือความรู้สึกแบบนี้นะคะ ที่ที่ออกมาจากคลิปนี้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า คุณจะได้เจอใครที่เขาไม่ยอมแพ้ เพราะว่าขึ้น King of Wands คือไม่ยอมแน่นอนนะคะ จีบก็ต้องจีบให้ได้ เข้าหาให้ได้ ลุยให้ได้ และชาญฉลาดนะคะ ชาญฉลาดในการที่จะส่งข้อความ ในการที่จะคุยกับคุณ ส่งหาคุณ แอคท่า acting <laughs> อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันเหมือนกับ คุณจะทึ่ง Amazing กับคนคนนี้ว่าเขาสามารถที่จะเข้าถึงคุณได้ เข้าถึงตัวตนคุณได้ เข้าถึงจิตวิญญาณความ ลึกซึ้งของอารมณ์ความรู้สึกความโรแมนติกนั้นได้ เหมือนพลังงานระหว่างคุณและเขาดึงดูดกันและกัน ทีนี้มาขอข้อความ ข้อความเขาคนนั้นที่อยากจะบอกคุณ The Star คุณเป็นคนที่เขาต้องการ คุณเป็นคนเดียวที่เขาต้องการ คู่ของคุณ คุณเป็นคนเดียวที่เขาอธิษฐานถึง คุณเป็นคนเดียวที่เขารู้สึกมองฟ้ามองดวงดาวอย่างค่ำคืน แล้วคุณมีเสน่ห์ คุณแพรวๆ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกถึงคุณ เขารู้สึกว่าเขาจะไขว่คว้าคุณมาให้ได้ ขอข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ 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 Page of Wands เขาพลังงานของ Earth Sign แล้วก็ไฟ เขารู้สึกถึงคุณในทุกๆครั้งที่เขา อยู่คนเดียว เขากำลังคิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ เขารอเวลาบางอย่าง เขารอคอยวันนั้นจริงๆ ขออีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเกิดขึ้นของ Page of Wands และเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอ้ เขาจะไขว่คว้าคุณมาให้ได้ เขารู้ไหมว่าเอ่อคุณรู้ไหมว่าคุณดึงดูดเขามากๆ เขาไม่สามารถที่จะละความรู้สึกและสายตาไปจากคุณได้เลย คุณเซ็กซี่มาก คุณดึงดูดมาก คุณมีเสน่ห์มาก คุณร้อนแรงมากๆเลย คุณเซ็กซี่มาก คุณเป็น Queen of Wands ที่เป็น ที่เป็นคนเขารู้สึกว่าคุณ คุณแมทช์คุณเหมือนเขา คุณมีอะไรบางสิ่งอย่างระหว่างคุณและเขาที่มี ที่มีความแรงดึงดูดกันมากๆ แล้วเหมือนกับว่า คุณความมั่นใจ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าในตัวเอง กิจกรรม ไลฟ์สไตล์ การแต่งตัวของคุณ หรือว่าเสน่ห์ทุกอย่างของคุณมันคือดึงดูดมาก มัน มันเหมือนกับว่าใจเขาว่าจดจ่อที่คุณ เป้าหมายเขาว่าคือคุณ <laughs> นะคะ เป้าหมายเขาคือคุณน่ะ เขาจะมาเจอคุณให้ได้ เขาจะแต่งงานกับคุณให้ได้ เขาต้องการคุณมาก และนี่คือ King and Queen of Wands ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกัน คือคุณก็รู้สึกแบบนั้น เขาก็รู้สึกแบบนั้น เหมือนกัน ไฟ ดึงดูดกันอยู่นะคะ ดึง ดึงดูดกันอยู่ แล้วเหมือนความร้อนแรงบางอย่างมันกำลังถูกกระตุ้น มาดูอีกค่ะ ขอข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ ถ้าเขาเจอคุณ เขาจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ The Lovers เห็นไหม บอกแล้วว่าถ้าเขาเจอคุณ เขาจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ เพราะว่าคุณและเขาร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ Two of Wands เขาจะ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขารอเวลาที่จะพบเจอคุณมาก ถ้าเขาเจอคุณ เขาจะตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจ และถ้าคุณ เขาจะตกหลุมรักคุณ เขาจะรู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณมาก และตอนนี้ถ้าเหมือนบางท่านได้เจอใครบางคน แล้วคุณเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะ ความมั่นใจของคุณเต็มร้อย คุณทั้งสวยแพรวๆมีเสน่ห์ขนาดนี้ เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณใจจะแทบขาดแล้วนะคะ สองไม้เท้าเกิดขึ้นอยากเป็นคู่ชีวิตคุณ อยากพาคุณเดินทาง อยากที่จะแบบเจอหน้าคุณ อยากที่จะแบบสร้างความโรแมนติกของความรักกับคุณ สวยงามมากๆเลย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ อยากแต่งงานกับคุณ อยากพาคุณไปอยู่ด้วย คุณจะหนีพ้นได้อย่างไร เพราะว่าความชาญฉลาดระหว่างคุณและเขา คุณและเขาฉลาดมาก คือคุณและเขาเก่งทั้งคู่เลย มันเป็นพลังงานของ King and Queen of Wands ที่ ที่ ที่มีความทัดเทียมกัน คุณอาจจะคาดเดาเขาถูก เขาอาจจะคาดเดาคุณถูก คือมันเหมือนกับบางอย่างที่แบบมันคลิกอะ มันคลิกทั้งเคมี ทั้งความเซ็กซี่ ทั้งไลฟ์สไตล์ ทั้งรสนิยม ทั้ง มันเฉิดฉายมากๆค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบใหม่ มันเป็นอะไรที่ luxury มันเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากๆเลย สิ่งที่คุณจะได้เจอกับความรักครั้งนี้ และพาไปสู่ในเรื่องของรักนิรันดร์ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เติบโตไปไปจนถึงคู่ชีวิตคู่แท้นะที่กำลังจะเกิดขึ้น perfect มาก perfect มากๆเลย นี่สัญญาณที่แบบ มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นค่ะทุกคน สวยที่สุดนะคะ ไม่รู้จะสวยยังไง ไม่รู้จะ perfect ยังไงแล้ว ทุกคนอาจจะเบื่อคำพูด แม่หมอพูดแต่ว่าสวย perfect ก็ก็มันสวยจริงๆอ่ะทุกคน perfect จริงๆนะคะ มากๆเลย มากๆที่สุดเลยแหละ อืม สวยงามมากนะคะ Angel Number คุณอาจจะจะสะท้อนถึงพลังงานหมายเลขหก หมายเลขแปด หมายเลขสิบ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ การ union กลับมาอีกครั้งของใครบางคน คือคุณอาจจะได้เห็น เห็นพลังงานหมายเลขเก้า หมายเลขสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ที่ย้ำๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็เหมือนบางอย่างคุณมี timing หรือว่าเลขประจำตัวระหว่างคุณและเขาด้วยเช่นกันในการไกด์ของนางฟ้าที่ที่ต้องการบอกคุณ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ไพ่สวยงามมากนะคะ กับคลิปวิดีโอนี้ที่ไพ่ต้องการจะบอกทุกๆคนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักนะคะ ได้พบเจอนะคะ สัมผัสกับคนคนนั้นจริงๆนะคะ ตัวจริง ความจริงของความสัมพันธ์ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ตอกย้ำอีกครั้งนะคะ คุณค่าของความรักนิรันดร์ไม่ได้มาเพียงระยะเวลาสั้นๆค่ะ ทุกคนมันมีอะไรดีเทลที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นอีกนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ